English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X
เพื่อนบ้านบอกว่านีน่าสวย
ก็เลยอยากจะให้เป็น Beauty Blogger ค่ะ
หลังจากที่เรากรีดอายไลเนอร์เรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็คือ ดัดขนตา Next step is to curl your eyelashes. Next step is to curl your eyelashes. ขั้นตอนต่อไปคือดัดขนตา
นี่ค่อยๆทำนะ Everyday Look ของนีน่า
อีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะชมใครว่าสวย You are beyond gorgeous. You are beyond gorgeous. คุณสวยสุดๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้นีน่าด้วยนะ
If you like it, please subscribe to support me. If you like it, please subscribe to support me. ถ้าคุณชอบ โปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ love love
ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X และยาดาแบรนด์ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ